สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า จากแรงซื้ออย่างต่อเนื่องของกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวันศุกร์ที่ซื้อเข้าอีก เก้าจุดเจ็ดสี่ ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกแปด ตัน ซึ่งภาพรวมกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อเพิ่มเข้าแล้ว สิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ตัน ถือเป็นการซื้อต่อเนื่องที่ค่อนข้างยืนยันว่าเป็นการปรับขึ้นของราคาทองคำ โดยราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นจากแนวต้านระยะสั้นที่ระดับ สามพันสี่ร้อย เหรียญ และสามารถยืนเหนือระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญได้ ซึ่งเป็นจุดสูงสุดเดิมที่เคยมาแตะถึง สามถึงสี่ ครั้งแล้วร่วงลงมา ในขณะที่ครั้งนี้ถ้าราคาทองคำสามารถยืนเหนือระดับ สามพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหรียญได้ภายในวันนี้ทั้งวัน จะสามารถยืนยันการเบรกเอาท์ของทองคำ โดยเช้านี้ราคาทองคำยังคงพุ่งขึ้นต่อเนื่อง โดยเปิดตลาดที่ระดับ สามพันสี่ร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และดีดขึ้นไปถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก เหรียญ ซึ่งราคาทองคำน่าจะมีการเบรกเอาท์ไปแล้วจากสัญญาณทางเทคนิค ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นไปแตะ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญได้ และคาดว่าราคาทองคำจะมีโอกาสพุ่งทะลุ สามพันห้าร้อย เหรียญ โดยมีแนวต้านถัดไปที่ระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญ ความผันผวนทั้งหมดเกิดจากความกังวลในตลาด หลังจากที่ทรัมป์ปลดลิซ่าคุกสมาชิกคณะกรรมการผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งทำให้ตลาดมีความกังวลว่าทรัมป์จะมาเข้าแทรกแซงในการบริหารการจัดการและการตัดสินใจของเฟด และส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลง โดยในสัปดาห์ที่แล้วดัชนีดอลลาร์เปิดที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสอง จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง เก้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า ถึง เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสาม จุด และปิดที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดห้า จุด ขณะที่เช้านี้มีการทดสอบแนวรับที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดอีกครั้ง ด้านค่าเงินบาทเช้านี้แข็งค่าขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดสามสาม บาทต่อดอลลาร์ และคาดว่าจะมีแนวรับสำคัญที่ระดับ สามสิบสองจุดสองศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ โดยจะมีกรอบที่เคลื่อนไหวในสัปดาห์นี้อยู่ระหว่าง สามสิบสองจุดสองศูนย์ ถึง สามสิบสองจุดหกห้า บาทต่อดอลลาร์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในวันศุกร์ได้แก่ Core พี ซี อี Price Index Month on Month ออกมาใกล้เคียงจากที่คาดการณ์ ขณะที่ Reverse ยู อาร์ เอ็ม Consumer Sentiment ออกมาลดลงจากที่คาดการณ์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำในวันนี้คาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแนวรับที่ระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันห้าร้อย เหรียญ โดยยังคงแนะนำให้ทยอยซื้อเมื่อราคาอ่อนตัว โดยภาพรวมเชิงเทคนิคมีสัญญาณการเบรกเอาท์หากราคาทองคำไม่หลุดกว่าระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปทดสอบแถวบริแถวบริเวณ All Time High สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพั สี่ร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันห้าร้อยห้า เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เหรียญ และแนวต้านที่สอง สามพันห้าร้อย เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ